อ่ะ แดงแดงแดงอ่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อทองแหล่ ทั่วโลก ท่านผู้ชม มามาที่นี่ ศิลปินเดียว มาใส่ตี อืม แต่ว่ามาใส่แล้ว หมูเจ้าท้ายเบิ่งกันน่ะ รอบๆนี่ คงสิฮู้ว่าหมองใดเป็นหมองใด นะครับเนาะ ในป่ากลางดงป่าก็คือปู ฤาษีกันเหล็ก นี่ครับเนาะปูฤาษีกันเหล็กครับบุรีผมพ่อทองแหล่คนเดิม ลูกในบ้านหวานในสวนมาหาปู ฤาษีกันเหล็กคือเก่ามาขอโชคขอลาภ นะครับเนาะงวดต่อไปก็คือ งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดไปท่านผู้ชม ไปขอพร้อมข่อยคักๆกันนะ อืมบ่ปกติจังไหนปูฤาษีกันเหล็กนี่โอ้ยข่อยบ่อยากพาก เนาะครับเนาะอืม เอามากับไผติ มากับน้องเล็ก หนึ่งกอไก่จอจาน เอ่อร้อยเอ็ดหกห้าเจ็ดศูนย์ อันนี้ก็เกิดขึ้นได้ครับ เด้อ นี่ครับเด้อ นี่ละ ย่ำกังเว้นสงัดสงัด เบิ้งมีอย่างบ่ เบิ้งพร้อมข่อยเด้อ แล้วก็เนาะไปไปขอพร้อมข่อย คักคักอือ มา นี่ นะท่านผู้ชม นี่นะครับเด้อ ปูฤาษีกัดเหล็กเบิ้งกันนะ เบิ้งหางประทัดกันนะ เป็นยังไงเกาะบ่ได้เบิ้ง หางประทัดนี่อ้าว เก้าหกเจ็ด แล้วก็กับสี่สอง เก้าหกเจ็ดกับสี่สองอันนี้เกิดขึ้นได้นะครับเนาะอ่ะ ท่านผู้ชม นี่นะครับหนึ่งมีนานี่เกิดขึ้นได้เบิดอ่ะ มีอย่างแน่เนาะอ่ะส่องให้เบิ้งพอเป็นพิธีก่อน นี่คือเป็นเอ่อ เน้นเพาะกับจอมปลวกเออเออบริเวณ บวกไหมครับ นี่ครับ เป็นเรื่องอย่างครับแต่ว่าตัวตัวบนสามครับ สามหนึ่งอย่าง ท่านผู้ชม ตัวบนศูนย์สามนะครับเด้อ เอาเขาเบิ่งเป็นหยัง หยังขมวนหมุกกล่องนี่ เก้าศูนย์บ่ อ่ะเบิ่งครับ เก้าศูนย์ชัดเจนอ่ะ นี่นะครับเด้อ ปูฤาษีกันเล็กครับวันนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิมมาหอดมาถึงปู เราขอโชคขอลาภแล้วครับเนาะมาท่านผู้ชม มาว่ากันกันมาว่ากันกักคักว่าปกติจังไหนปูฤาษีกันเล็กนี่ อืมเนาะครับเนาะมา ตั้งหวยไรก่อน ถ้าเบิ่งพร้อมกันขอพร้อมกันคักๆอืม มาท่านผู้ชม ไปว่ากันคักๆกันนะ ว่าปกติจังไหน ก็นะแนวปูนางข่อย อืม บอกว่าโลดเสียตัวไหน ห้องเป็นเสียงตัวเลขโลด นี่เนี่ยปูนางข่อย ไปได้แบบไม่หรอ อึ๊บเลยนางลงไปใส่เจ้า แม่นบ่ จะว่า แม่นต้นเนาะ นี่แนวนางดีก็บ่มี ตัวโอ้ย ขาดมันขาดแล้วล่ะนี่จังเอามานี่ ของเขา อืม ปูนางได้เลย พับใส่รถมาเลยนี่ อึ๊บ โอ้นั่งสบายครับ วิทยาด้วยกันนะครับนะยังเว้น เอาสวัสดีครับ เอฟ ซี พอต้องแหล่ทั่วโลก มาบัดที่นี่ตี เอ่อวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปู มาแล้วนะครับว่าเด็กกันอยู่หกเข้าเพิ่นนั่นหกแปดหนึ่งหกแปดหนึ่ง เกินขึ้นได้เบิดเอ้า ถ้ามาของวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบแปด มาเบิกคักว่าประเทศจังไดงวดนี่ ขอเด็กเซียมซี่สามตัวและสองตัว ก็เรียกถูกท่านผู้ชมมา ขอตัวเรียกคนแรก ไม่ยังล่ะ จัดเจ้า ครับครับครับ อืมฟังเด้อ ฟังวางไหน อืม ขอเลขเซียมซี่ก็เรียกทูบแล้ว ผู้เจ้า เทียนข่อยคือหัก เจ้ามีแต่อันนั้นหักเทียน ไฟล่ะ ลืมบ่ไฟ บ่ลืมนะ อืม แม่งนี่แม่จะมาตอมข่อยยังอ่ะ อืมหน้าที่ไผหน้าที่มันตัวเนาะ คุณแม่งท่าน เจ้าอยู่ส่วนของเจ้าตัวข่อยอยู่ส่วนข่อยเด้ หรือมาตอมบางอย่างกับข่อย คุณแม่งขี้กระปอมนะ แต่ว่าอยู่จ่อย ทำไม นี่นี่นี่ไหม เล็บบ่มีก็ใส่แขวละกัดเอาเป็นประโยชน์อยู่เด้อ อืม มา มาจุดธูป บอกเก้าปูฤาษีกันเหล็กคักๆกันนะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะให้จังไหนงวดนี่หนึ่งมีนาคม นะครับเนาะ จัดหนักนะครับเนาะปูฤาษีกันเหล็ก ผมลูกในบ้านหวานในสวนมาหาแล้วคือเก่า สีบันซาหาบ้านลือ ให้กว่านี้ดีกว่าใส่ นะครับเนาะ ชาวบ้านเพิ่นอยู่ดีมีแห้ง ผมเก็บไว้ไหนคบไข่ไว้มี บอกบริวารห้องเป็นตัวเลขคือเป็นฟังกะคักกันนะ ถึงจะหูว่าไผเป็นไผ แล้วกับว่าปูฤาษีกันเหล็ก มาท่านผู้ชม ส่งกินส่งอย่างมาบอกก้าวพร้อมผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุเด้อปู่ฤาษีกัดเหล็ก ผู้เพิ่นมีบุญบารมีสูงสิบบาทสาหาบานลือหูทิพตาทิพ เพราะเฮินเดินอากาศมื้อนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิมลูกในบ้านวันในสวนผ้า เอฟ ซี ทั่วโลกมาขอโชคขอลาภ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวและสองตัวงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปู่ฤาษีกันเลยครับ จัดให้ผมคักๆกันนะให้เพื่อนได้ฮู้ว่าไผเป็นไผ เออนะครับเนาะเอาสามตัวนะครับนะเลขเซียมซี เออผมถือมาขอสามตัวตรงๆเลยกับสองตัวข้างล่างหลังจากผมก้าวจบผมก็สิขอเชิญปู่ฤาษีกัดเหล็กมาหยิบเลขธูปให้อันหนึ่งมีแต่ปู่ฤาษีกัดเหล็กแล้วว่าโหนะครับเนาะ อืมผมมันสิออกตัวไหนแหมหนึ่งมีนานี่โอ้ยผมว่าอยากพากขอขอบคุณย้อนหลังปู่ฤาษีกันเหล็กที่ผ่านมาให้โชคให้ลาภช่องพ่อทองแหล่คนเดิมไม่เคยขาด มาที่นี่เนาะเอาจัดคักๆหนึ่งมีนานี่สิได้ฮู้ว่าไผเป็นไผ ผมหวังว่า เอ่อ ปู่ฤาษีกันเหล็กสิเปิดประทานเลขไทยให้แก่ผมช่องพ่อทองแหล่คนเดิม เฮงๆรวยๆสวยๆงามๆทุกๆคนทุกท่าน เอฟ ซี พ่อทองแหล่คนเดิม ร่ำๆรวยๆอย่างคักเป็นเศรษฐีไหมกับปู่ฤาษีกันเหล็ก โปรดประทานให้ผมอย่างแน่นอนครับสาธุ อืม มา ปู ดูนี่นี่แหละครับมีแต่ปูฤาษีกันเลี้ยงเราโหผู้เดียวอ่ะ เรียกรางวัลใหญ่นี่รางวัลที่หนึ่งนี่หน้านี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ เอาไปพอประเดียวครับหยิบไปเบิ้งกันคัก เอา เชิญครับปู เบิ้งกันคักสุดยอดมีแต่ปูหูผู้เดียวจัดนะครับเอา ปึ๊บ โอ้ยนี่ ที่นี่นะสิหัวไผเป็นไผอึ๊บ เดี๋ยวก่อน นี่ อืม ตักแท้ได้นี่เห็นเห็นเห็นเลยเห็นมันตักว่า หรือว่าไอ้ตัว เราลอยๆว่ายังไปบ่อยเบิ้ง <coughs> ขออภัยครับ จุดถูกจุดยังแล้วเมื่อเบิ้งพร้อมกัน แล้วก็ที่นี่ก็นาทีต่อไปก็คือปูฤาษีกันเล็กครับนาทีต่อไปเสียมซี่เลขไทยสามตัวเนี่ยบัดที่นี่อืมสามตัวกับสองตัวเนี่ย หนึ่งไม่น่าแล้วครับนะ เดี๋ยวหัวไผ่ไผ่ตัว อืมแล้วครับเนาะ บอกบริวาร ทองเป็นตัวเลขตัวอย่างเนี้ย แล้วครับเนาะสิได้ เพิ่นสิได้คู่ว่าปังๆครับดงนี่ ลูกหนูปูปีก บริวารปูฤาษีกันเลขห้องเป็นตัวเลข นี่ มาว่ากันขังแล้วเด้อปู หูโดดไผ่ไผ่อึบ จุดทูบซึกอึบดีน อึบตัวนอนรุ่นเนี่ยอึบนั่นได้แล้ว ปูบัดนี้สิขอเชิญ มาหยิบเลขท้ายสามตัวและสองตัวให้แก้ผมบุขะให้เป็นว่ากักขักนะครับนะปู เชิญลงจากบัลลังก์มาเอาคักๆเลยดิหูไผ่ไผ่สิเป็นเห็นโลดคักๆสามตัวตรงๆ ก่อนออกจากบ้านมา เห็นเลขสามตัว กระดาษปลิวมาหาเลขสามตัวมากลางเลย อันนี้ก็เกิดขึ้นได้ เดี๋ยวสิบอกมาก่อนว่าที่ผมเห็นก้อนสิมาขอโชคขอลาภนี่เห็นเห็นเลขอย่าง ปลิวมาเป็นเลขสามตัวให้พอต้องแลเห็นก็เลยอ่ะอืม เกิดขึ้นได้ ศูนย์สามเจ็ด เห็นศูนย์สามเจ็ด อ่ะ ปูครับบัดที่นี่สิขอเชิญปูลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขไทยรางวัลที่หนึ่งสามตัวและสองตัวงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดปู หมายแรกเขาเรียกไทยรางวัลที่หนึ่งเชิญครับท่านเอ้า หมายแรกเขาเรียกไทยรางวัลที่หนึ่งปูฤาษีการเรียกยิบให้หมายเลข หมายเลขสี่ครับ หมายเลขสี่ อันไหนก็เกิดขึ้นได้นะครับละหมายเลขสี่ อ่ะปูบัตรที่นี่หมายที่สองต่อจากหมายเลขสี่มาเลขไทยรางวัลที่หนึ่งหมายที่สองต่อจากหมายเลขสี่มาเชิญครับท่านเอ้า หมายที่สองต่อจากหมายเลขสี่มาหมายเลข หมายเลขสองครับ หมายเลขสองร่วมกัน สี่สองสี่สอง เอ่อกับเลขหางประทัดนี่เลขสองตัวสี่สอง เอาบัตรที่นี่จี บัตรที่นี่ปู่ฤาษีกันเหล็กครับตัวตัดสินตัวที่สามเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งก็ประจำที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดต่อจากสี่สองมาเอาคักๆว่างปุ๊บเดี๋ยวปับเชิญกับท่านเอ้า ตัวที่สามตัวตัดสินต่อจากสี่สองมาหมายเลข หมายเลขสองครับ หมายเลขสองร่วมกัน สี่สองสอง สี่สองสอง ต้องเกตเกตก็ยังออกมาได้ ศูนย์ศูนย์มูนี่ อืมนะ มาที่นี่ปู ขอสองตัว อ่ะเลขท้ายสองตัวข้างล่างงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดปู เอากระคักเลขท้ายสองตัวจัดกระคักตรงๆเปียๆให้เป็นเห็นกระคักกันนะหนึ่งมีนานี่เอา ไม้ล่างของสองตัวแรกเชิญกับท่านเอ้า ไม้ล่างของสองตัวแรกไม้แรกของสองตัวล่างหมายเลข หมายเลขสองอีกครับ หมายเลขสองอีกนี่ไม่แรกเอ่อเลขท้ายสองตัวล่างไม่แรกหมายเลขสอง โอ้คือตรงกันคักเถอะ เออสองล่างมากสิโอ้ย เลขทูบคอยโอ้เป็นล่างๆเอาเห็นแล้วล่ะ เออสี่หรอ โอ้สี่ล่างมาเด่นโอ้สอง เอาบัดที่นี่ต่อจากหมายเลขสองมาตัวตัดสินปูต่อจากหมายเลขสองมาตัวตัดสินเอาคักคักปังปังว่างปุ๊บเดี๋ยวปั๊บว่างปั๊บเดี๋ยวปุ๊บไม่ต้องไปกลับไปเก็บ เชิญท่านเอ้า หมายที่สองหมายตัวตัดสินต่อจากหมายเลขสองมากเลขซ้ายข้างล่างหมายเลข หมายเลขสี่ครับท่านผู้ชมเห็นบ่ เลขตรงกัน เอา ขาน เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสามตัว และสองตัวงวดประจำวันที่เอ่อ หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขเซียมซี่ปูฤาษีกันเลขยิบให้ไปเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัว สี่สองสอง สี่สองสอง บัตรที่นี่เลขสองตัวข้างล่างเพิ่นยิบให้ เอ่อสองสี่สองสี่ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น ให้เบิ่งเป็นแนวทางแนวถนนความเชื่อส่วนบุคคล ท่านผู้ชมเนาะครับเนาะอืมเก็บผมเบิ่งนี่ถูกพร้อมกันได้มาสี่หนึ่งแล้วล่ะ นะ โอ้งามตอนนี้ มาเนี่ยที่งวดนี้ปู จับกักขักนะครับนะ โอ้ยโอ้ยเฮียแต่ซาซาเลยตัวเพิ่นได้โชคให้ลาบ โอ้ยข่อยว่าอยากพลาด เนาะครับเนาะ อืม เดี๋ยวข่อยเก็บตรงกินนี่ก่อน เดี๋ยวถ้ามาลุ้นเบิ่งเลขธูปพร้อมกันคักๆกันนะ โซ่เบิ่งคนโอเคเลยจักวายจะข้าวจักน้อยก็ได้วะ อืม พ่ออัน เอ่อ กินข้าวเที่ยงแซ่บอืม มา นี่ก่อน เอาเด้อเย็นๆเด้อหมู่เจ้า เก็บอีนี่ก่อนสิงลืมเดี๋ยวข่อย อืม อืมข่อยสิเอาผ้าข่อย ไป ไว้ก่อน ผ้าบ่ลืมหรอกวะ มันเห็นอยู่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งพร้อมกันครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาลุ้นเรื่องทูพร้อมกันเด้อ อืมเอาครั้งเลขงวดนี่บ่ปกติให้จังไดเนาะอืม มามาเบิ่งพร้อมกัน เบิ่งเลขธูปจักก่อนว่าปกติให้จังได อ่ะเดี๋ยวจะไปเบิ่งขอลแค่น้ำจานแล้วก็ รออาลาอึ๊บ แดง เป็นหยังน้อนี่เนาะเอา อืม สี่หนึ่งสาม ลงแล้วเด้อ นี่ครับ เลขธูปปู่ฤาษีกันเลขยิบให้สี่หนึ่งสามสี่หนึ่งสามท่านผู้ชม อย่างงามเลยครับนะ สี่หนึ่งสาม นี่นะครับเลขธูปปู่ฤาษีกันเลขยิบให้งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อย เอ่อ หกสิบแปด เห็นไหมครับนะไม่เลขสามมั้งนะ อ่าแม่นอยู่ครับ สี่หนึ่งสามสี่หนึ่งสามนี่คือเลขธูปปู่ฤาษีกันเหล็กปะ มาไปเบิ่งขอลแกแหละล่ะ อืม ไปเบิ่งน้ำถาดน้ำจานมีบ่ นี่เดี๋ยวที่เราผมเห็นเลขไอ้เกตศูนย์ ช่วงนั้น ท่านผู้ชม เห็นไหมครับ เห็นเลขเกตบ่ครับนี่เลขเกตนี่เลขศูนย์นะครับตรงกลางเลยตอบแล้ว เห็นบ่เอามาที่นี่ มาเบิ่งกันจานจักหน่อย มีอย่างบ่คุณจาน เอา บ่ครับดึงแล้วก็สิรออาล่าเด้ เรียกอย่างนั้น เรียก อืมเกตก็ได้ มาหมุนจานมันเอาด้วยครับเด้อ นี่คืออยู่จานผู้ฤาษีกันเหล็ก ครับ ปู่ฤาษีกันเหล็กครับพวกต้องเรียกคนเดิมขอขอบคุณปู่ยางหักนะครับเนาะ เรียกประจำตัวมันก็คือหกแปดหนึ่ง เบิ่งจานนี่ก็ไม่กันนะ อืม ยังไงเนี่ย ยังไงเอา ดูครับ เรียกยังชัดบอกเจ็ดหนึ่งนั่น ชัดครับเอา ผู้ใดเห็นยังไงคืออย่างสั้นเห็นอย่างสั้นคืออย่างไรท่านผู้ชม อืมนี่ละเรียกเกตที่ชัดเจนจักคักเลย ไม่คือสิเกตเอา พอ เออ <coughs> เอาไพ่ครับ ไป ท่านผู้ชม ลา พอแล้วพอสมควร เพื่อให้โชคให้ลาภแล้วล่ะ เดี๋ยวบังหันตรงกันเด้อเลข <coughs> ตรงกันนี่ถึงบีซีสองนี่ เอาท่านผู้ชม มามาที่นี่ ลา เอา ปู่ฤาษีกันเลยครับบุนี้ผมพ่อต้องแหล่คนเดียวผมขอลาปู่กาบานกับซองให้ผู้ขากาบานแข็งขาดปลอดภัย ขอขอบคุณปู่หลวงนาปู่ฤาษีกันเหล็กผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่ให้โชคให้ลาภกับช่องพ่อต้องแหล่งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดท่านผู้ชมเพิ่นให้โชคให้ลาภเนี่ยแหละครับ ปู่ฤาษีกัดเหล็กงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาให้ผู้เจ้าได้คักๆแล้วเอาขาน เลขท้ายสามตัวเลขเซียมซี่เพิ่นขอเพิ่นเพิ่นหยิบมาให้สี่สองสอง สี่สองสอง แล้วก็เลขเอ่อสองตัวข้างล่างสองสี่สองสี่เลขทูปเบิ้งน้ำกันบางหันสี่หนึ่งสาม สี่หนึ่งสามสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น เฮงๆรวยๆสวยๆกันมากันทุกท่านสวัสดีครับไปอืม